ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมเอออะไรวะเนี่ย ดาวน์โหลดเอง สั่งทำเกม ไม่อะ ตอนนี้เราอยู่กับเกมอะไรวะ เกม Chicken Wheeler Zombie Hunter เราเป็นไก่น้อยซอมบี้บุก ลองเล่นดูดิ กาครั้งหนึ่งในโรงงานไก่ ได้เกิดสารเคมีระบาดขึ้น จึงกลายเป็นซอมบี้ไก่ และไก่ก็กินทุกอย่าง <gasps> ประกาศข่าวด่วน นี่มันซอมบี้ไก่ เออตำรวจเหรอวะ นี่ นายน่ะต้องไปปราบซอมบี้เดี๋ยวนี้เลยนะ เออ ก็ได้นะจ๊ะ เออ รีบไป เดี๋ยวฉันเอาอาวุธให้ โอเค รีบไปสิวะ แล้วก็ระวังภัยด้วย โชคดีนะ นี่มันอะไรวะเนี่ย ฮะ อะไร ก็แบบภารกิจอะ ไม่มีอะไรมากหรอก ขอให้โชคดีแล้วก็รีบไปด้วย นี่มันอะไรวะเนี่ยกระสุน นี่ การเจอกับซอมบี้รอบแรก ฮะ มาเถอะหน้าไม่เป็นไรหรอก รีบไปกัน เราพวกไปก็ได้นะ เออ รีบไปเลยโชคดี ปืนแก๊ปเล่น <coughs> ปากยู อะไรเนี่ยเชือด โอ้ยไก่น้อยตีไก่น้อยตี เชือด เชือดเชือด เชือดเชือดต้องแน่เชือด เชือดยิง เอ้ยมันยิงไงวะ โอ้ย ดอง ดอง มีไก่หลายชนิดเลย เออเออของของของ เออธนูตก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  เชือด ดอง mission clear กดโอเค โอเค โอ้ เป็นไงบ้างด่านแรก ฉันตั้งชื่อนายว่า <coughs> นิกกี้ แต่ซอมบี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้รีบไปกันเถอะ กด next แล้วก็กด go เอาอาวุธก่อน อืม ออกออก เชือด เชือด เออ ไก่น้อย เอ้ยกองกอง อ้าอ้ายช่วยด้วย ซอมบี้บุก ลูกศร ชัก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 ชัว เชือด ไหนตีวะ นี่แน่นี่แน่หรือจะไฟ เตะน้ำมัน ตุย ตุย แลน เชือด เชือด ดองเอา เชือด เชือด ไปต่อ โอ้ย เฮ้ยกอง กล่องอะไรดีวะ กล่องน้ำมัน ไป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 เสียเวลาปะ อู้ ดับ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  เชือด อืมมันเกมไก่วะเนี่ย เชือด เชือด อ้าย ช่วยด้วยไก่จะตายแล้ว นี่ ปืนไร้อัตรายิงว่ะ เอ้ยลูกธนูดอบ ดอง เชือด mission clear ก็มารีวิวแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย